สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อสวยๆเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ อีกหลายชุดเลย นี่ จะมี ล้อแท้เลนโซ่ RTG ขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ แล้วก็จะมีล้อแท้นะคะ TRD ขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ ชุดนี้นะคะเป็นล้อแท้ TRD ขอบ ยี่สิบ นะคะ เดิมๆ สวยๆ มาพร้อมยางดันลอป สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปี สิบเก้า นะคะ นี่ นี่ดอกยางหนาๆนะคะ นี่ เส้นที่หนึ่งนะคะ นี่เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ นี่ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งาน นี่ วงที่หนึ่งนะคะ นี่สภาพสวยนะคะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ นี่วงที่สองค่ะ นี่นี่ วงที่สองนะคะ นี่ วงที่สามนะคะ วงที่สี่นะคะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ นี่ สภาพสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ล้อแท้ TRD ขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางดันลอป สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ ปี สิบเก้า นะคะ ดอกหนาๆนะคะ สวยมากๆเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ อีกชุดหนึ่งนะคะ จะเป็นล้อแท้เลนโซ่ RTG ขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ ชุดนี้นะคะ กว้าง เก้าจุดห้า ทั้งชุดนะคะ มาพร้อมยางใหม่ดีเซนตินะคะ ยางใหม่ปี ยี่สิบสาม เลย ยางใหม่ ยางใหม่จะเป็น สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ นี่ ชุดนี้เป็นยางใหม่นะคะ นี่ นี่ เดิมๆสวยๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ ล้อแท้เลนโซ่ RTG ขอบ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมยางใหม่ ดีเซนติ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ เบอร์นี้ได้เลยจ้า นี่ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นยางใหม่นะคะ นี่สวยๆเลย จะเป็นล้อใส่คู่หน้านะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ห้ารู ล้อใส่คู่หน้าขอบ สิบแปด หกรู ก็มีนะคะ คู่ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ จะเป็นกระทะบรรทุกนะคะ พร้อมยางบิสโตนะคะ นี่ราคาคู่ หกพันห้าร้อย บาท จะเป็นกระทะบรรทุกแบบหนาพิเศษนะคะ มาพร้อมยาง เอ็กซ์ ซี ดี มิชลิน สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบห้า นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ นี่คู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ ดอกยางหนาๆนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยจ้า นี่ นี่โตโยต้าขอบ สิบแปด ก็มีนะคะ รีโวนะคะ สวยๆ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ออฟโรดสายลุยของเรานะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายชุดเลย แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ นี่ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า